น้ำตาหล่นเสียแล้วละคน อีสานเมื่อสมบัติคู่บ้านของชาวอีสานมา ถล่ม สุดแสนเสียดายองค์พระธาตุพนมก่อนนี้เคยกราบก้ม กลับมาถล่มจมพา สุธา เหตุเกิดวันที่ สิบเอ็ด สิงหาเมื่อตอนเวลาเอ้ยดึกสงัดสายฝนกระหน่ำลมซ้ำสะบัดจนพระเนนทั้งวัด ต้องตื่นภาวะโออะนิจจัง วัฏสังขาราฟ้าได้บัญชาอาญาโทษทันที่เห็นหมู่เฮาเอาแต่ฆ่าฟันเอาแต่ห้ำหันล้างพลานที่วา จึงใช้สายฟ้า โอ้โอ้ โอ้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  จึงใช้สายฟ้าฟาดเปรียงลงมาองค์พระธาตุทันใดโอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือชีวิตจิตใจ ถล่มลงไปเสียแล้วละนา พระเนนพระธาตุทั้งวัดร้องไห้ปานจะขาดใจตายเมื่อพระธาตุถล่มหมู่เฮาอีสานทุกบ้านเศร้าตรมแด่พระธาตุพนมด้วยหยาดน้ำตา โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้นอ หมู่มวลมนุษย์แสนสุดจะชั่วจงหยุดรวมหัวทำชั่วเสียที จงหยุดฆ่าฟันหำหันชีวีมาทำความดีให้ชาติเถิดนา จงรวมน้ำใจ อันใส สะอาดรวมแรงทุนทรัพย์ปฏิสังขรณ์สร้างสรรค์พระธาตุให้ผงาดเหมือนก่อนผู้บ้านเมืองนอนเถิดพี่ป้านา ให้ลูกให้หลานกราบกรานก้มไหว้เพื่อชำระใจ ให้ใส เสด็จโลกจะได้รู้ไทยพริกขี้หนูนี้เผ็ดใจเด็ดเวียงเพชรรักชาติยิ่งชีวา
ดื่มน้ำไหมคะ
ครับขอบคุณครับ
ดื่มน้ำไหมคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝนตกแล้วฝนตกแล้วแวะดื่มน้ำก่อนไหมคะ
น้ำตา
อ๋อพระธาตุเพิ่นประพรมน้ำมนต์
อีสานเมื่อสมบัติ คู่บ้านของชาวอีสานมา
ขอบคุณค่ะ
สุดแสนเสียดายองค์พระธาตุพนมก่อนนี้เคยกราบก้ม กลับมา
วันนี้มื้อนี้อากาศดีมื้อนี้
ฝนตกอยู่แถว
สบายสบายบ่ฮ้อน
ฝนตกอยู่แถวชาคอ ฝนตก
อ๋อ เพราะเพิ่นทักมาเรื่อยๆเห็นลุงพร้อมบอกอยู่
ครับ
เพิ่น
ตาคอ
เพิ่นทักมาตามทาง ไม่ไม่รีบร้อนเพิ่นว่าแต่ว่าถึงวัดธาตุพนมต้องประมาณสิบโมงครึ่งเหรอคะ
เห็นมั้
ทยอยมาเนาะบ่ค่อยบ่ค่อยหลายจริงรักษาระยะห่างเนาะ
ครับผมออกมาก่อน
อ๋อเพราะว่าทำพิธีอยู่ยังหมดแล้วออกมาก่อนเนาะ
ห่างเพื่อนเพื่อนไว้
<laughs> รักษาระยะห่างเนาะ <laughs> ค่ะ
ปัดเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วง รักษาประเพณีไว้นะ
จ้ะ
นคร
มันมาจากนครอ๋อมาผู้เดียวบ่นี่
กลับมานำหมู่แล้วเขาไปป่าล่ะ
แต่ว่ามัน อ๋อเขาไปบ่ทันกันเนาะจ้ะ
ครับ เขาค่อย
เอาคือเก่งแท้
ๆไป
อ๋อลุงอายุเท่าไหร่แล้วจ้ะ
<chuckles>
อายุเท่าไหร่แล้วจ้ะนี่ปีนี้
แปดสิบสี่
แปดสิบสี่แปดสิบสี่ปันมาจากนครพู้นโอ้
ครับ ค่อย ๆ มาเอา
ค่อยๆมา
มาทุกปีครับ
อ๋อมาแวะดื่มน้ำอยู่นี่ทุกปีป่ะจ้าค่ะขอบคุณนะคะอายุยังสุขภาพแข็งแรงเนาะจ้ะเนาะ
ครับ พยายามประคองไปเรื่อย ๆ
ลุงออกกำลังกายเป็นประจำมาจ้ะ
ครับ
อ๋อปั่นมาจากนครลูกไกลแล้วนี่กว่าจะฮอดธาตุพนม
ครับ ก็ค่อยไป ค่อยไป เมื่อยก็หยุด
ออกออกพร้อมกันมาจ้ะออกออกจากโมงจ้ะนี่
ก็ หกโมงพู้นแหละครับ หกโมงเจ็ดโมงพู้นแหละ
อ๋อมาแต่นคร
จั่งค่อยมาเอา
อ๋อค่อยๆมาเนาะ
เขามากัน ปีนี้มันรู้สึกจะน้อยครับเขาบ่ได้จัดใหญ่อะนะ
จ้ะ ค่ะ
มีแต่พวกมักอีหลีจั่งมาแบบ
เห็นเห็นลุงพร้อมบอกอยู่ว่าปีนี้จะจัดน้อยนะ
คือโควิดเขาก็บ่จัดเป็นทางการ
เพราะว่า ค่ะ
แบบว่าไผอยากมาก็มาแบบนี้นะ
ก็ เขาก็แบบว่าบอกคนหลาย
ห้าคน เจ็ดคน สิบคนก็มากัน บ่ บ่มีพิธีหยังอะนะ
นี่ก็ทยอยมาจ้ะนี่เห็น
ครับแล้วแต่สะดวก ไผอยากมาตอนใดก็มา
จ้ะ จ้ะ
ตามมาหลายอยู่ทางในพู้น เขาออกสายเขารอคนน่ะนะ
จ้ะยังมีอีกขบวนใหญ่อยู่นะจ๊ะเนาะ
ครับ ก็มีอยู่ดอกหลายอยู่ แต่ก็บ่ บ่หลายคือคุปี
จ้ะปีนี้ก็ต้องทำตามประเพณีก่อนเนาะ
ครับ ๆ ๆไผก็
จ้ะ
เคยมาก็มา ค่อยขี่เล่นมา
จ้ะแต่วันนี้อากาศดีนะคะ
ครับ ฝนบ่ตก
นี่ บ่ฮ้อนฝนก็มีนิดๆค่ะบารมีพระธาตุพนมนี่มื้อนี้อากาศดีอากาศแบบนี้ขี่จักรยานสบายๆฝนบ่ตกแล้วก็บ่ฮ้อนเนาะจ้ะเนาะ
ตอนตอนออกมาก็มีฝนจักหน่อยครับ ดีดี อากาศดี เย็น ๆดีอยู่
ค่ะ
โชคดีครับ
จ้ะขอบคุณนะคะโชคดีค่ะ
<chuckles> ครับ ๆ ๆ ขอบคุณครับ
อะไรอีกบ่จ๊ะผลไม้ก็มีจ้าขอบคุณค่ะ
มาทำความดีให้ชาติเถิดนาจงรวมน้ำใจอันใสสะอาดรวมแรงทุนทรัพย์ปฏิสังขรณ์สร้างสรรค์พระธาตุให้ผงาดเหมือนก่อนผู้บ้านเมืองนอนเถิดพี่ป้านา ให้ลูกให้หลานกราบกรานก้มไหว้เพื่อชำระใจ ให้ใส เสด็จโลกจะได้รู้ไทยพริกขี้หนูนี้เผ็ด ใจเด็ดเยียกเพชรรักชาติยิ่งชีวา น้ำตาหล่นเสียแล้วละคน
ทุกปีผมมาที่นี่ร้านนี้ผมชอบชอบ ก็ขออำนาจบารมีพระธาตุพนมปกรักษาเจ้าปู่พญาศรีสัตนาคราชคุ้มครองพระธาตุศรีโคตะบองดูแลให้ครอบครัวทุกท่านแคล้วคลาดและปลอดภัย นะครับเจริญขึ้นเจริญขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นรวยแล้วรวยอีกนะแม่เนาะ นะครับวันที่สิบหกมีโชคต้อนรับวันแม่นะครับสี่สิบหกปีที่องค์พระธาตุล้มพังทลายในปีสองพันห้าร้อยสิบแปด สี่สิบหกปีพอดีนะครับ
อาจรวมแรงถึงทรัพย์ ปฏิ